สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีน costume โบราณนะคะแล้วก็แนวเซียนเซียในตอนนี้เทพนิยายมีเรื่องหนึ่งค่ะที่น่าสนใจก็คือตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะนิยายต้นฉบับก็ดังมากๆได้รับความนิยมในประเทศจีนนะคะส่วนในเวอร์ชันละครเราก็ได้น้องเจ้ารุซือค่ะแล้วก็หวังอันวีนะคะมาเป็นนางเอกแล้วก็พระเอกในเรื่องนี้นะคะเราก็อืมหวานนั้นนะคะก็เล่าไปเรื่อยๆค่ะ spoil ไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็หลังจากที่อาอินของพวกเรากลับมาแล้วนะคะในฐานะของเฟิงหวงค่ะเฟิงอินนั่นเองนะคะนางนั้นก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับหยวนฉีอีกต่อไปค่ะเมินนะคะแล้วก็เทสัจเทพหยวนฉีกันไปเลยทีเดียวดังนั้นแล้วนะคะนางเอกของพวกเราก็จึงสั่งห้ามนะคะสั่งห้ามทุกๆคนประมาณว่าก็ไม่ชอบที่จะให้ใครมาพูดถึงชื่อแบบหยวนฉี่อะไรต่อหน้านะคะแล้วก็เธอนั้นเวลาที่เอ่อไปเจอหรืออะไรเงี้ยค่ะก็แซงทำเป็นว่าลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนะคะแต่เมื่อเฟิงอินนั้นไปที่โลกใต้บาดาลนะคะเมืองบาดาลโลกผีนั่นนะคะเพื่อแสดงความขอบคุณนะคะท่านชิวเหยียนที่ให้การช่วยเหลือนะคะเมื่อหลายเอ่อเมื่อหลายครั้งก่อนที่ไปแบบว่าเวียนว่ายตายเกิดนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นพันปีเลยละค่ะหยวนฉี่นั้นมาก็ได้ยินเช่นนั้นนะคะเมื่อมองดูท่าทางที่แบบผ่านหน้าจอเนาะคุณหวังฮันอี้นะคะเล่นได้น่ารักดีนะคะได้เห็นถึงความน่ารักของหยวนฉี่นะคะทางด้านเฟิงอินนั้นก็มีความรู้สึกนึกถึงวันเวลาเก่าๆเหมือนกันนะคะแต่ก็เห็นว่าอุ๊ยมันก็เป็นในด้านที่ไร้สาระนั่นเองค่ะทางด้านชิวเหยียนนะคะท่านก็ปั่นเก่งเช่นเดียวกันนะคะท่านก็ถามประมาณว่าเออเนี่ยก็เฟิงอินเจ้านั้นก็ต้องการจะรำลึกถึงเพื่อนเก่าไหมอะไรไหมนะคะซึ่งคำพูดของชิวเหยียนนั้นพูดด้วยเรียกได้ว่าน้ำเสียงที่เย็นชาแต่ก็ตรงประเด็นนะคะตรงไปตรงมามากๆค่ะซึ่งสำหรับนางเอกของพวกเราเองนะคะก็มีคำพูดที่เป็นประโยคแหมเจ็บแสบเนาะก็บอกว่าเออนางนั้นก็ไปแบบว่ากลับชาติมาเกิดนะเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วก็เป็นเวลาเป็นพันปีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ถือว่านางมีเพื่อนเก่าอยู่ทั่วทุกมุมโลกนี้เลยนะคะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาจำนะคะหยวนฉี่อะไรแบบนี้แล้วตอนนี้ตัวนางเองนะคะก็ไปประจำอยู่ที่บนเกาะอู่ถงแล้วนะคะแล้วก็เป็นนกแบบหงเพลิงเป็นฟีนิกซ์ที่แบบมีอิสระมากๆสบายใจสุดๆเหตุใดจะต้องมองหาโชคร้ายจากอดีตอีกนะคะนั่นก็มีความโอ้โหเสียบลึกเข้าไปนะคะแทงจึ๊กๆเข้าไปในหัวใจของหยวนฉี่นั่นเองนะคะเพราะว่าก็เหมือนกับว่าหยวนฉี่นั้นนะคะเป็นหายนะค่ะเป็นภัยพิบัติของอาอินหรือว่าเฟิงอินของพวกเรานั่นเองนะคะซึ่งหยวนฉี่นั้นบอกแล้วว่าหยวนฉี่ของพวกเราไม่ได้โง่ค่ะเขาก็เข้าใจ ความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของเฟิงอินนางเอกของพวกเราโดยธรรมชาตินะคะ แล้วหัวใจของเขามันก็เศร้านะคะ จุดนี้ก็เห็นใจนะคะ ดวงตาของน้องหวังอันวีก็เศร้าเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> เจียเจียนะคะ เจียเจียหวานนะคะ ก็รู้สึกเป็นห่วง หยวนฉี่เป็นอย่างมากเลยนะคะหยวนฉี่ของพวกเรานะคะ ก็เรียกได้ว่ามีความกระอักเลือดนะคะ อาเจียนออกมาเป็นเลือด แล้วก็แบบเป็นลมอ่ะ เหมือนกับว่าสองก้าวของเขาที่ห่างจากโลกผีไปนะคะ จุดจุดที่มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ความผิดปกตินะคะ เพราะว่าเขานั้นเหลือแค่พลังแบบนิดเดียวอ่ะ แล้วผนึกอยู่กับไอ้ ไอ้หยวนเซินเจียนนะคะ ตรงนั้นน่ะ ซึ่งทำให้คนนั้นได้เห็นร่างของเขานะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็พวกเราคนดูก็ตกใจค่ะ ส่วน ส่วนในนั้นนะคะ ในโลกบาดาลที่เห็นสภาพแบบนี้ของหยวนฉี่ พวกเขาก็ตกใจเช่นกัน ก็คนที่มาด้วยนะคะ กับทางหยวนฉี่นั้นนะคะ ก็รีบนำหยวนฉี่นั้นกลับไปที่พระราชวังชิงฉือทันทีค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ได้รับการพักผ่อนนะคะ ไม่กี่วันเนี่ย หยวนฉี่ของพวกเราก็ฟื้นตัวขึ้นมานะคะ ซึ่งจุดนี้หยวนฉี่ก็มีความเศร้าอีกแหละ เพราะว่าเขานั้นก็ก็ตระหนักเนาะว่าเขาได้สูญเสียอาอินไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เขาไม่สามารถจะสูญเสียเฟิงอินไปได้ค่ะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ตราบใดที่เฟิงอินสามารถที่จะให้อภัยเขาได้เนี่ย เขาทั้งสองคนก็แบบสามารถจะกลับมาคืนดีกันได้นะ หยวนฉี่นั้นเออยอมค่ะ ยอมที่จะทำทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ จากนั้นนะคะในละครค่ะทางด้านของเฟิงหรันหรือว่าท่านเฟิงหยวนนั้นก็เดาได้แล้วว่าศิษย์นะคะของตัวเองก็คือเฟิงอินเนี่ยกำลังซ่อนความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่นะคะพอเห็นพฤติกรรมนะคะของหยวนฉี่อะไรแบบนี้ค่ะ ท่านผู้อาวุโสนะคะอย่างอูซีหยางนะคะก็บอกด้วยว่าเออเขาตรวจพบร่องรอยนะของพลังอมตะเนี่ยของของเฟิงหวงนะคะแล้วก็ทางด้านของอ่ะอ่ะอ่ะในอาอินเออมันมีแบบจิตวิญญาณนะพลังจิตวิญญาณของของเฟิงอินแต่ก่อนเนี่ยนะคะในในอาอินด้วยแล้วทำไมคุณถึงนั้นยังไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเฟิงอินกับอาอินนั้นก็คือเป็นเป็นคนคนเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้เนาะในละครก็ยังทำให้นางเอกของพวกเรานะคะมีความรู้สึกแบบหงุดหงิดทุกครั้งที่ได้เห็นหยวนฉี่นั่นเองนะคะ จุดนี้ก็น้องๆแสดงกันได้น่ารักแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็ฟาดไปเรื่อยๆก่อนนะเฟิงอินนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวมันก็จะเข้าสู่จุดพีคอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่หลอกล่อให้พวกเราคนดูมีความรู้สึกใจฟูขึ้นมานะคะ หยวนฉี่นั้นนะคะ เวลาที่จะเข้าไปเกาะอู่ถงเนี่ยจริงๆถามว่าเฟิงอินเนี่ยอยากจะพบไหมก็ไม่ได้อยากจะพบนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นสัจเทพเนาะ <laughs> ทางด้านของเหล่าบรรดานะคะ ผู้คนในตระกูลเฟิงเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะแบบว่าห้ามเขาหรือไล่เขาออกไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่น่าที่น่ารำคาญเนาะเหมือนกับว่าในตอนนั้นอะในตอนในตอนในละครนะในละครนะคะ ก็คือหยวนฉี่นั้นมักจะพาอาอี้ไปด้วยนะคะอาอี้ เอออาอี้นี่แบบเสริมมาสงสัยอยากจะให้แบบผลักดันดาราน้องใหม่คนนี้ขึ้นมาใช่ไหมก็ต้องพาอาอี้ไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็แม้ว่าอาอี้นั้นจะเป็นน้องสาวของอาอินนะคะแต่ว่าครั้งหนึ่งก็เคยอาศัยอยู่ในแบบสามอาณาจักรนะคะและในชื่อของเหมือนกับยังไงดีอ่ะแบบก็เอาเป็นว่านะคะโดยธรรมชาติแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเป็นน้องสาวของเฟิงอินได้เนาะตามตามละครนะอันนี้ตามละครนะคะส่วนในนิยายไม่มีหรอกอาองอาอี้เนี่ยนะคะทีนี้หลังจากที่หยวนฉีนะคะสะกดรอยตามอย่างต่อเนื่องนะคะไปเรื่อยๆค่ะฝ่ายชายของพวกเราต้องการที่จะให้ฝ่ายหญิงก็คือเฟิงอินนั้นใจอ่อนนะคะยอมยกโทษให้เขาอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็ใช้ได้จริงๆนะคะก็อย่างที่บอกว่าทฤษฎีด้านได้อายอดนะคะแล้วก็ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกก็ในที่สุดก็ทำให้เฟิงอินของพวกเรานะคะเลือกที่จะให้อภัยหยวนฉีนั่นเองค่ะแต่ว่าในจุดนั้นนะคะในจุดที่เป็นเวลาที่นางคิดว่าโอเคจะปล่อยวางละเรื่องราวของของความแค้นในอดีตนะคะก็กลายเป็นว่าดินแดนนะคะพิภพปีศาจนั้นก็กลับตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งค่ะดังนั้นแล้วนะคะเพื่อจะปกป้องให้สามอาณาจักรเนี่ยได้ปลอดภัยจากความความวุ่นวายของพิภพปีศาจนะคะหยวนฉีของพวกเราที่ที่ตอนนี้นั้นพลังของเขานะคะผนึกนะคะรวมรวมอยู่กับฮุนตุนในกระบี่หยวนเซินนั่นแหละค่ะก็เลยต้องมาผนึกนะคะจิวโยเข้าไปอีกนะคะไม่ให้พวกสัตว์ประหลาดนั้นออกมานะคะก็เลยทำให้เฟิงอินนั้นนะคะก็ได้ยินนะคะเรื่องราวที่หยวนฉีนั้นหมดไปแล้วค่ะเรียกว่าเสียชีวิตไปนะคะสัจเทพก็เสียชีวิตได้นะคะหยวนฉีของพวกเราไปแล้วสองรอบเลยค่ะ <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะโอ้โหต้องต้องบอกว่านางเอกของพวกเราก็แดจังกึมอาการนี้เลยนะคะก็คือเบลอไปเลยค่ะเพราะว่านางนั้นกำลังจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวที่แบบเป็นความแค้นที่เธอคิดว่าเธอนั้นแบบว่าโกรธนะคะโกรธคูชิงหรือว่าโกรธหยวนฉี่ของพวกเราในตอนที่เธอนั้นจะตายที่ตอนเป็นอาอินนะคะแต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งที่จะได้แบบว่าโอเคปรับความเข้าใจกันเนี่ยพระเอกของพวกเราก็ไปแล้วนะคะรอบสองหลังจากนั้นนะคะแน่นอนว่าค่ะในละครจะต้องรวมนะคะมิวสิกวิดีโอนะคะภาพที่มันบีบหัวใจของพวกเราค่ะจะต้องแสดงนะคะว่าหยวนฉี่ของพวกเรานั้นทำอะไรบ้างให้กับอาอินนะคะฉากนี้มาแน่ๆเดี๋ยวพวกเราเตรียมทิชชู่เอาไว้นะคะ ทีนี้ค่ะมันก็จะถึงจุดที่เฟิงอินนั้นนะคะก็ตามหาร่องรอยนะคะจิตวิญญาณของหยวนฉี่นะคะแต่ว่าตามหาอย่างไรก็หาไม่เจอนะคะคือ คือนางนั้นก็เข้าใจว่ามันกระจัดกระจายไปหมดแล้วแต่ว่าที่จิวโยอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็มีความหวังว่าถ้าเกิดเจอร่องรอยของจิตวิญญาณเนาะในความเป็นสัจเทพเนี่ยก็สามารถที่จะคือทุกสิ่งอย่างที่เจอนะคะของเทพเจ้าเนี่ยสามารถจะจะกลับมาได้นะคะอาจจะต้องใช้เวลา ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เฟิงอินก็ยินดีที่จะรอค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เฟิงอินนั้นนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะทำเหมือนกับหยวนฉี่เลยนะคะ นางนั้นด้วยความสนิทสนมกับท่านชิวเหยียนนะคะ ก็ลงไปที่โลกผีแล้วค่ะ ก็ลงนะคะค้นหานะคะร่องรอยจิตวิญญาณของหยวนฉี่ที่กระจัดกระจายเนี่ยเป็นเวลาถึงร้อยปีก็หาไม่เจอค่ะ ดังนั้นเฟิงอินนะคะเศร้ามากค่ะ คือ คือมันกระเจิดกระเจิงไปหมดนะคะ แล้วในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีเหมือนกับเพื่อนนะคะ ก็คือมีทางด้านขององค์หญิงเหยียนซวงจากเผ่าอินทรีนะคะ ก็จะเข้าไปดูแลที่ตระกูลเฟิงเป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้น เพราะว่าตระกูลเฟิงก็มีผู้อาวุโสอยู่นะคะ แต่ว่าการที่เหยียนซวงเข้าไปได้ก็เพราะว่าทางด้านเฟิงอินนั่นแหละค่ะ คือได้บอกไว้นะคะ บอกไว้กับผู้อาวุโสว่าเออเนี่ยจะมีบางครั้งที่เอ่อทางด้านของจักรพรรดินีนะคะ แห่งเผ่านกอินทรีนั้นจะเข้ามานะคะ ดูแลช่วยช่วยดูแลงานในในเกาะอูถงนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็เป็นความเป็นเพื่อนรักเนาะของเฟิงอินกับทางเหยียนซวงนะคะ ส่วนเฟิงอินนั้นก็ยุ่งค่ะตามหานะคะ <laughs> ตามหาจิตวิญญาณของหลัวอยู่นะคะ ก็หาไม่เจอค่ะ ก็รีบนะคะ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากจะต้องบุกนะคะ ขึ้นไปที่ดินแดนนะคะ เทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ที่มันก็ปกติก็ผนึกอยู่นะคะทีนี้มันจะได้พบง่ายๆไหมก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ <laughs> ขึ้นไปนะคะ ก็ต้องไปแสดงเขาเรียกว่ายังไงดี มันก็ต้องแสดงให้รู้ว่ามีคนมาอยู่หน้าประตูใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้การที่จะเปิดแล้วว่าเข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายๆค่ะ ดังนั้นนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ต้องรับสายฟ้าก่อนนะคะ ซึ่งไอ้สายฟ้าเนี่ยเป็นสายฟ้าจากเขาเรียกว่าสายฟ้าเทพเจ้าค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมันคุ้มครองนะคะ ดินแดนไอ้ไอ้ศักดิ์สิทธิ์คือคุ้มครองดินแดนเทพเจ้าอยู่นะคะ ก็นางเอกของพวกเราเฟิงอินเนี่ยก็จะต้องยืนหยัดอยู่ให้ได้นะคะ สี่สิบเก้า สายค่ะ ก็เปี้ยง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 ไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยความรักที่มีต่อหยวนฉี่นะคะ เฟิงอินของพวกเรานั้นก็อดทนต่อพลังแห่งวิญญาณของนางที่จะต้องถูกเผาด้วยไฟอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คือเป็นสายฟ้าของเทพเจ้านี่แหละค่ะ ก่อนที่จะได้เข้าพบกับนะคะ เอ่อ เรียกว่าว่าที่ได้ไหม หรือว่าเรียกว่า เอ่อ แม่ของสามีเลยนะคะ นั่นก็คือได้พบกับซางกู่ด้วยล่ะ เอาอย่างง่ายๆนะคะ ส่วนซางกู่นั้นก็อย่างที่หวานบอกว่าก็มีการเหมือนกับว่าสอนบทเรียนนะคะ ให้กับสะใภ้คนนี้ไปเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้บอกความจริงที่แน่ชัดว่าเดี๋ยวหยวนฉี่จะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ เพียงแต่พูดเป็นเหมือนกับว่าบอกว่าเออไม่ต้องกังวลหรอก เพราะว่าทุกอย่างมีวิถีของมันนะคะ ซึ่งณจุดนี้ค่ะก็เฟิงอินนั้นก็เลยเลือกนะคะ เลือกที่จะเชื่อว่าวิถีของหยวนฉี่นั้นจะต้องได้กลับมานะคะ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่นางก็จะรอค่ะ ณจุดนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าในละครนะจะจะแสดงให้เราเห็นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไอ้ตัวที่เฟิงอินของพวกเรานะคะขึ้นไปเพื่อจะขอพบซางกู่เนี่ยมันอยู่ในช่วงของบทบทพิเศษนะคะ ส่วนตัวของเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยมันจบแค่ว่าเฟิงอินของพวกเรานั้นหายสาบสูญไปนะคะ หลังจากที่รู้ความจริงว่าหยวนฉี่นั้นนะคะ ดับสูญสองครั้งนะคะ ก็คือเสียชีวิตไปอะไรแบบนี้คือดับสลายไปนะคะ ส่วนในบทของพิเศษนั้นก็จะมีเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของเออเฟิงอินหายไปไหนนะคะ ก็ตอนแรกก็จะไปอยู่ที่พระราชวังชิงฉือนะคะ ไปดูแล้วก็เอยไม่มีอะไรเลยไปดู คือที่พระราชวังชิงฉือจะมีจุดนะคะที่พระเอกของพวกเรานั้นได้สร้างนะคะ เหมือนกับสร้างเป็นภาพทั้งหลายอะไรเงี้ยไว้ให้เฟิงอินของพวกเราเหมือนกับมิติอีกมิติหนึ่งอะไว้รอเฟิงอินด้วยในนั้นนะคะ แล้วนอกจากนั้นแล้วเฟิงอินก็จะต้องไปที่โลกบาดาลนะคะ ดินแดนบาดาลหรือว่าโลกผีนั่นแหละ แล้วจากนั้นพอหาไม่เจอปุ๊บก็ถึงจะขึ้นไปที่ดินแดนเทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปหาแม่สามีค่ะ ไปหาซางกู่นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้แล้วนอกจากนี้ในตอนพิเศษก็จะมีพูดถึงเรื่องราวของลูกสาวด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่ที่ปลอบประโลมนะคะ คนอ่านนิยายค่ะ <laughs> ปลอบประโลมว่าโอเค เดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็ได้ใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวแล้วก็มีลูกด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ